นะครับวันนี้เรามาเหมาอะไรนะครับสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวรอ เขาเปิดอันให้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอะไรมาเต็มรถเลยพี่
อ้าวสวัสดีจ้ะ
เอาอะไรมาให้
ไอ้ที่ลงนาไง
อ๋อ นี่ครับมีของมาให้ เพียบมันจะยกขึ้นรถได้เลย
ท่อโซนิก
ไม่ใช่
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 เว็บ
ไหน
ไนท์เหรอไม่สั้นนะ
นี่ รอพี่เขาเปิด
เนี่ยโซนิกอะ
เวลานอนได้เวลานอนง่วง นี่นะครับ
เราก็ใส่รองเท้าได้เลยนะ เดี๋ยวไม่ทำความสะอาดทีเดียวนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมรื้อให้ครับ นี่ นิดหน่อย เราเตรียมลังมานะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้หน่อยนะครับ นี่โหนะครับเดี๋ยวนี้เหมาไร่สุพรรณนะเดี๋ยวเก็บของนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงให้พี่เอาแป๊บนึง เอาลืมหวัดดีครับพี่สวัสดีครับลืมหวัดดี
ดีไปแล้ว
ลืมหวัดดีไปไหนวะ
ดีไปแล้ว
ใช่ลืม แป๊บนึง